นะ คือ modern กับแบบ tradition กับสเกลใหญ่ โรงแรมห้องตั้งแต่ แปดสิบ ห้องขึ้นไป กับโรงแรมเล็ก โรงแรมประมาณ สี่สิบ ห้องลงมา modern ก็มีดุสิต ดี ทู มีเชดดี้ มีโฟร์ซีซั่น มีดาราเทวี และใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดาราเทวีก็จะมาแนวแนว tradition แนวเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ tradition ประเพณีนิยม นะฮะ ส่วนเล็กๆเนี่ยก็จะมีริมปิงนี่ก็ยังมาทีหลังนะฮะ ตอนนั้นมีราชมลคา ตอนที่ผมกำลังคิดอยู่ มีทามารีน มีภูริปัน อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ เล็กๆ ส่วนใหญ่แล้วโรงแรมเล็กเนี่ยมาทาง tradition หมดเลย ไม่ค่อยไปทาง modern แล้วผมก็ทำ focus group ด้วย ผมก็ทำ focus group กับเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ บอกว่าถ้าผมจะทำโรงแรมเล็กเนี่ย ผมควรจะดีไซน์ modern ผมควรจะดีไซน์ modern หรือผมควรจะดีไซน์ แบบ เป็น ประเพณีนิยม focus group บอกมาบอกว่าโอ้ย you บ้าน I modern เยอะแยะ ถ้า I จะมาบ้าน you I ก็อยากจะเห็นอะไรที่มัน ที่มัน แปลกหูแปลกตาจากบ้าน I หน่อย ผมก็เลยเอาละ ถ้าผมจะสร้างผมมาทิศทางนี้แล้วล่ะ เพราะว่าพวก small scale ในท้องถิ่นเนี่ยก็มาทาง tradition กันเยอะนะครับ ส่วนพวกใหญ่ ๆ ก็ต้องปล่อยเข้าไป เพราะเราก็ไม่ได้ไปแข่งกับเขา เพียงแต่ว่าเราก็จะพยายามหาลูกค้าระหว่างสองกลุ่มนี่แหละ กลุ่ม Luxury กับกลุ่มที่ สามดาว ผมก็ขึ้น perceptual map อีกสองแกนนะครับ อันนี้ผมขึ้นเป็นล้านนาสไตล์ หรือเป็นท้องถิ่นเป็น folk นะฮะ อันนี้ของของผมตั้งเป็น contemporary ร่วมสมัย luxury กับ economy ปรากฏว่า ฝั่ง luxury เนี่ย มีที่เป็น สไตล์ล้านนาสไตล์เนี่ยมีอยู่ สามสี่ โรง ทามารีนเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์ หมู่บ้านชาวบ้านแท้ๆ เคยไปไหมฮะทามารีน ทามารีนนี่ถือว่าเป็นบูติกแรก ๆ ของเชียงใหม่เลย ตอนนี้เป็นของพรีเมียร์กรุ๊ปนะครับ เมื่อก่อนอาจารย์องค์อาจเป็นคนดีไซน์ มียางคำยางคำก็จะดีไซน์เป็นแบบ สิบสอง ปันนา ภูริพันธ์นี่จะเป็นผสมนะฮะ มี colonial ผสม อินโดผสมไปผสมมา ในขณะที่ราชมาลคามีความรู้สึกเป็นวัดมากเลย เป็นวัดแล้วก็มีความเป็นจีน ถ้าไปเที่ยวเชียงใหม่ลองไปดูโรงแรมพวกนี้นะฮะ น่าสนใจ ผมก็ ถ้าผมทำอะไรให้คล้ายกับกลุ่มนี้ หรือเฟิร์นพาราไดซ์เนี่ยอยู่ในป่า มีเฟิร์นเต็มไปหมดเลย แล้วก็เอาเอาที่เก็บข้าวทางเหนือเขาเรียกว่าหลองข้าว เอามาทำเป็นบ้านพัก นึกออกไหมฮะหลองข้าวที่มีเสาสูงสูงสี่เสาแล้วก็ข้างบนนะฮะ ส่วนตรียานรถนั้นเป็น colonial ดิบๆ เล็กๆ เก้าห้อง ริมปิงก็เป็นคน contemporary ผมก็จะพยายามหาทิศทางว่าแล้ว แล้วปิงนคราจะไปอยู่ตรงไหน ตอนนั้น ต้องเริ่มดีไซน์ รู้แล้ว Blue Ocean ไปทำเหมือนชาวบ้านเขาก็ตาย รู้แล้วว่าเราไม่ไปทาง cost แน่นอน นะฮะ cost เราก็สู้ไม่ได้ โรงแรมเล็กจะไปสู้ cost โรงแรมใหญ่ได้อย่างไร โรงแรมเล็กต้องมีโอเปอเรเตอร์หนึ่งคน โรงแรมใหญ่ก็หนึ่งคน แต่โรงแรมโรงแรมเล็กมี ยี่สิบ ห้อง โรงแรมใหญ่มีร้อยห้อง โอเปอเรเตอร์เท่ากันหนึ่งคนเท่ากัน เรื่อง cost สู้ไม่ได้ แต่ต้องหา differentiate ให้ได้ ผมก็เลยมองว่าแล้วเราจะไปอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ ก็ ลองตั้งเลย เรามาฝั่งราคาสูงไปเลย ราคาถูกเราไม่เอาละ อีกอันหนึ่งคือ เอ่อ มันมีพวกล้านนา เป็นพวกบ้านชาวบ้านบ้านล้านนา อันนี้ก็คงทรงล้านนา นี่ก็ล้านนา นี่ก็ล้านนา ล้านนาไปหมด ที่ยังขาดอยู่ตอนนั้นนะครับ ขาด colonial จริงๆมีอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ไม่โดดเด่น ขาดอาคารรูปทรง colonial อันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้จากการ survey ในในตลาด เกิดขึ้นได้จากเราลองทำ perceptual map ดู เราลองดูซิ เราลองตั้งแกนดูซิว่าอะไรเป็นอะไร ผมก็เลยเอาละ ผมจะมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ โรงแรมเราจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็เริ่มสร้าง แล้วค่อยต่อภาคสองแล้วกันนะฮะ ตอนบ่าย เราข้ามไปเรื่องของ Blue Ocean เรื่องที่สาม เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ตัวอย่างเมื่อกี้จริงๆแล้ว ตัวอย่างเมื่อกี้จริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่ดีนัก แต่ผมพยายามเอาเรื่องของการท่องเที่ยวมา ผมยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ตรงนี้เข้าเน็ตได้หรือเปล่า หรือคุณไปเข้าเน็ตที่บ้าน ชื่อ Curve Fitness Center Curve Fitness Center ตัวอย่างที่สองเนี่ยนะฮะ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟัง Fitness Center เคยจอยไหมฮะ Fitness Center แคลิฟอร์เนียวาวหรืออะไรต่อมีอะไร มีใครจอยมั้งครับ มีใครทำหรือเขาใครใครทำขาย ไปบ่อยไหมฮะ ยังบ่อยนะฮะ สมัยก่อนผมปวดหลัง ผมไปจอย Fitness First เสียตังค์ไปตั้งหลายตังค์ไปอยู่สองครั้ง เหตุผล เหตุผลเพราะ ไปมันต้องตั้งลำนะฮะ โดยเฉพาะ หนึ่ง ฟิตเนสพวกนี้จะอยู่กลางเมืองในเมือง รถติด เมืองนอกก็เป็น รถติด สอง ฟิตเนสพวกนี้ไปแล้วจะใส่กางเกงสะดอรองเท้าแตะลากขึ้นไปก็กระไรอยู่ เพราะเขาทำหรู นะฮะ ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อย โอ้โห และไปต้องไปเข้า locker room เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า อะไรต่อไม่เยอะแยะไปหมด กว่าจะเอ็กซ์ไซส์ได้ใช้เวลาตั้งสองชั่วโมง เอ็กซ์ไซส์สิบห้านาที เสร็จแล้วอาบน้ำ กลับบ้านอีกชั่วโมงหนึ่ง ไปเอ็กซ์ไซส์สิบห้านาที ใช้เวลาสามชั่วโมง ไหวไหม Curve อยู่ที่เท็กซัส เขาบอกว่า Curve for Women ตื่นเต้นไหมฮะ เป็นฟิตเนสสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ เพราะเขารู้ว่าผู้หญิงบางทีก็ไม่อยากไปโดยเฉพาะผู้หญิงอเมริกันนึกสภาพออกไหมฮะ ตัวอย่างน้อยๆ อย่างผมเนี่ยต้องไปอยู่ในตัวเขาสักสองคน นะฮะ ผู้หญิงเขาก็จะอายเวลาเขาจะฟิตเนสเขาก็จะอายเขาก็ไม่ต้องการ และมีผู้หญิงจำนวนมากที่ ที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาน้อยเป็นแม่บ้าน คือเขาคิด Blue Ocean อย่างนี้ครับ เขาคิดบอกว่าหนึ่ง อะไรจะตัดได้บ้าง ตัดความหรูหราออกไปได้ไหม ได้ เพราะผู้หญิงกลุ่มนี้ไม่ต้องการ ผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเขาเอาร้านของเขาไปตั้งอยู่ข้างร้านซักผ้าด้วย ไปซักผ้าเคยอยู่เมืองนอกไปซักผ้าอยู่นะฮะ โยนเข้าไปก็ให้มันปั่นปั่นไป เดี๋ยวปั่นแห้งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนั้นน่ะฉันใส่ชุดง่ายๆ สองไม่มีล็อกเกอร์ เข้าไปคุณก็ไปใส่อย่างเดียวเลย ใส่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 ครึ่งชั่วโมงออกมาผ้าแห้งพอดีกลับบ้าน เห็นไหมฮะเขาตัดทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นที่เราเรียนกันที่ที่เราคุยกันเมื่อเช้า reduce eliminate ออกไปเลย ตัดทิ้งเลย locker room เอาออกไป สามตัดทิ้งเลย ไม่เอาผู้ชาย เพราะรู้ว่าผู้หญิงบางคนอาย นะฮะ แล้วก็สี่ไม่อยู่ในเมือง ไปอยู่ตามชุมชน ถ้าเปรียบกับบ้านเราสมัยนี้คือที่เขาเรียกว่า community mall อย่างเช่น แต่ละหมู่บ้านอาจจะมีมอลเล็กๆอยู่ข้างหน้าหมู่บ้าน ไปอยู่ตรงนั้นแหละ และห้องเล็กๆไม่ต้องใหญ่ เครื่องมือไม่ต้องเยอะ เพราะว่าอย่าง Fitness First เนี่ยไปเครื่องมือ เราเข้ามีการวิจัย ใช้ไม่เป็นอีกอะจริงไหมฮะ เข้าไปแล้วโอ้โหเดินไปครึ่งชั่วโมง โทษทีนะฮะ คิดในใจแล้วกูจะทำไงวะเล่นยังไงดีวะนี่ผมเป็นผู้ชายนะ อย่าว่าแต่ผู้หญิงอะแล้วเป็นผู้หญิง เออเออเข้าไป เอ๊ะจะยังไง จะต้องมายก weight เสียบ weight โอ้ยไม่มีทาง ที่นี่เขาตัดออกหมดเลย อุปกรณ์ง่ายๆ ผู้หญิงทำได้ แต่เคิร์ฟจะแข่งกับอะไร เขาบอกว่าคู่แข่งเขาคืออะไร คือพวกที่ทำเองอยู่ที่บ้านถูกไหมฮะ เขาก็บอกว่า เอ๊ะแล้วพวกที่ทำเองอยู่ที่บ้านทำไมก็มีจำนวนมากที่ซื้อไปเอง ซื้อจักรยานเองไปปั่นอยู่ที่บ้านเอง อันนั้นน่ะคู่แข่งเราเราจะทำไงไปแข่งกับเขา เขาบอกว่า